ไปแล้วเหรอ ถ่ายเลยก็ได้ครับ
หากยังมัวร้องฟูมฟายอยู่อย่างเดิม อาจยังไม่เห็นว่าทางยังมี หากยังคิดถึงแค่เขาเท่านั้น อาจยังไม่พบเจอคนดีๆ ถ้าเธอมัวเฝ้าคอยแต่คำตอบแต่ใจไม่เคยพร้อมจะยอมออกแล้วจะพบอะไรถ้าใจหวาดกลัว ปล่อยใจของเธอลองค้นหาทางที่เธออยากไปอาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมายอย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามาหากไปทางขวาหรือซ้าย ปลดปล่อยความทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไปเพื่อจะพบว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงครึ่งใบ ไม่ได้มีแค่เธอ ถ้าจมอยู่กับความทุกข์ไม่เดินออกมา อาจไม่เจอว่าทุกข์นั้นเล็กสักเพียงใด
น้องสาวไปไหน
อดทนเปียกฝนที่ร่วงหล่นมา เพื่อในไม่ช้าพบวันที่สดใส
อ่ะมือกล้อง
ถ้าเธอมัวเฝ้าคอยแต่คำตอบแต่ใจไม่เคยพร้อมจะยอมออกแล้วจะพบอะไรถ้าใจหวาดกลัว ปล่อยใจของเธอลองค้นหาทางที่เธออยากไปอาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมายอย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามาหากไปทางขวาหรือซ้า
ครับ ลงทางนู้นเหรอ
ย ปลดปล่อยความทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไปเพื่อจะพบว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงครึ่งใบ ไม่ได้มี แค่เธอ
เจ็บมาก หมดเลยเท่จริงๆ พี่น้องพี่น้องก็พลิกดิ นี่น่ะ โหแรดมากอ่ะ
ปล่อยใจของเธอลองค้นหาทางที่เธออยากไป อาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมายอย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามาหากไปทางขวาหรือซ้าย ปลดปล่อยความทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไป อย่ามัวแต่เอามันมาเก็บไว้ ไม่มีทุกทุกวันที่มันเป็นได้อย่างใจ เพียงไม่ช้าไม่นานน้ำตาคงจะจางหายแล้วเธอจะเห็นว่าโลกทั้งใบ มันเป็นของเธอ
ไอ้นี่มาคนละทางละ
หากยังมัวร้องฟูมฟายอยู่อย่างเดิม
ไอ้ป้ายนี้หรือเปล่าวะ
ไม่เห็นว่าทางยังมี
ฮะ
หากยังคิดถึง
นู่นแหละเราก็จะวิ่งอ้อมไปตรงนู้นน่ะ
ขาแข็งพอดี อาจยังไม่พบเจอคนดีๆ ถ้าเธอมัวเฝ้าคอยแต่คำตอบแต่ใจไม่เคยพร้อมจะยอมออก
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อะไรถ้าใจหวาดกลัว ปล่อยใจของเธอลองค้นหาทางที่เธออยากไปอาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมายอย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามาหากไปทางขวาหรือซ้าย ปลดปล่อยความทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไปเพื่อจะพ บว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงครึ่งใบ
ใครจะมาซ่อมไหมวะ คนเนี้ย
ไม่ได้มีแค่เธอ
จบแล้ว
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ได้เกรดสี่ปะ เอปะ
เธอจมอยู่กับความทุกข์ไม่เดินออกมา
นั่งดีกว่า
อาจไม่เจอว่าทุกข์นั้นเล็กสักเพียงใด อดทนเปียกฝนที่ร่วงหล่นมา เพื่อในไม่ช้าพบวันที่สดใส
หัก
ไอ้ดอยที่มีกระบอกวะ
ถ้าเธอมัวเฝ้าคอยแต่คำตอบ
นั่งได้ละ หมดรอบแล้ว
แต่ใจไม่เคยพร้อมจะยอมออกแล้วจะพบอะไรถ้าใจหวาดกลัว
ไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ที่เรา
ปล่อยใจของเธอลองค้นหาทางที่เธออยากไปอาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมายอย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามาหากไปทางขวาหรือซ้าย ปลดปล่อยความทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไปเพื่อจะพบว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงครึ่งใบ ไม่ได้มีแค่เธอ
ปิดเกียร์ตอนขึ้นเลยนะ ใช่
ปอดบวม
ปล่อยใจของเธอลองค้นหาทางที่เธออยากไปอาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมายอย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามาหากไปทางขวาหรือซ้าย
<laughs> สุดว่าปอดบวมกินดิ ดึงออกได้ไหม โอ้ยจะก๊อป โอ
ปลดปล่อยค้วามทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไป
ตัวใหญ่ไหม
อย่ามัวแต่เอามันมาเก็บไว้
ที่เราผ่านดงแมงมุมใช่ไหม
ไม่มีทุกทุกวันที่มัน
ดงหมอก
ได้ยังใจ อีกไม่ช้าไม่นานน้ำตาคงจะจางหาย
เยียบ การเดินแบบ
ชอบจัง
และเธอจะ
นั้น
แบตจะเพิ่งหมดนะจ๊ะ
เห็นว่าโลกทั้งใบ มันเป็นของเธอ
อ่ะ แล้ว
อะไรนะ
ไป
รีวิวรีวิว
ก็ลงไปเรื่อยๆนี่แหละครับจนถึงหมู่บ้านข้างล่าง
โอ้แมงมุมตัวใหญ่อีกแล้ว ทำไมพอปิดโทรศัพท์ใจมันเจอแมงมุมทุกทีเลยวะจะถ่าย
นี่ถ้ามันกัดไหมอะ
จะถ่ายแมงมุมสักหน่อย
กัดดิ
ถ้ามันเกาะปุ๊บมันกัดเลยเหรอ
ไม่ไม่กัด
โอ้ดูทาง เจ็ดกิโล
หากยังมัวร้องฟูมฟายอยู่อย่างเดิม อาจยังไม่เห็นว่าทางยังมี หากยังคิดถึงแค่เขาเท่านั้น อาจยังไม่พบเจอคนดีๆ ถ้าเธอมัวเฝ้าคอยแต่คำตอบ แต่ใจไม่เคยพร้อมจะยอมออก แล้วจะพบอะไรถ้าใจหวาดกลัว ปล่อยใจของเธอลองค้นหาทางที่เธออยากไป อาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมาย อย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามา หากไปทางขวาหรือซ้าย ปลดปล่อยความทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไปเพื่อจะพบว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงครึ่งใบ
โอ้ คนดูไม่บอก ไม่บอก
แค่เธอ
ไม่บอก ทุ่งนาสีทอง
กับความทุกข์ไม่เดินออกไป อาจเจอว่าทุกข์นั้นเล็กสักเพียงใด อดทนเพื่อฝนที่ร่วงหล่นมา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
เราก็จะเลี้ยวขวาเข้าไป
วันที่สดใส
โอ้ยเมื่อกี้แมลงตัวเป้งเลย มันตายปะเนี่ย
ตายฮะ
โดนแอลกอฮอล์ตรวจแล้ว
แล้วเราก็ได้ไปเดินเข้าจะมีเสียงอีกหรือเปล่า แงบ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 
ต้องต้องขาออกต้องขาออกต้องขาออก มาตั้งเซ็นเซอร์ขาออกอย่างเดียว
ลองค้นหาทางที่เธออยากไป อาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมาย อย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามา หากไปทางขวาหรือซ้าย ปลดปล่อยความทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไป เพื่อจะพบว่าโลกนี้ไม่ได้มีเพียงครึ่งใบ ไม่ได้มีแค่เธอ
ทั้งห้องน้ำอ่ะคิดดู
ไม่ลงใช่ไหม
ปล่อยใจของเธอลองค้นหาทางที่เธออยากไป อาจจะพบเรื่องราวที่ยังมากมาย อย่าไปคิดนึกกลัวอะไรเข้ามาหากไปทางขวาหรือซ้าย
แม่น้ำเมย นี่คือการแม่น้ำเมยของเรา
ปลดปล่อยความทุกข์ที่เจอแล้วเดินต่อไป
ไม่เล่นเรียบร้อยแล้ว
อย่ามัวแต่เอามันมาเก็บไว้ ไม่มีทุกทุกวันที่มันเป็นได้อย่างใจ อีกไม่ช้าไม่นานน้ำตาคงจะจางหาย
ไม่ได้เอาหัวนั่นมา
แล้วเธอจะเห็นว่าโลกทั้งใบ มันเป็นของเธอ
แม่งแซบ เอากระเป๋ากล้องอยู่ข้างบน
ดูน้ำแล้วแค่อยากอาบ
น้ำห้องน้ำน่าจะเย็นกว่า
ไม่เย็นอุ่น
วิดีโอ
อาจยังไม่เห็นว่าทางยังมี
ไปไปเราถ่ายรูปป้ายก่อน
หากยังคิดถึงแค่เขาเท่านั้น
อบตหาง่ายมาก หลง
อาจยังไม่พบเจอคนดีๆ